สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกะเป็นคลิปแรกนะคะ หลังจากที่ผ่านพ้นไปนะคะ เลขรัฐบาลไทย สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด คุณพ่อคุณแม่คะเลขบนนะคะสามโตตรงออกไปที่สามศูนย์เก้าว่าสั่นเออเลขล่างออกแปดเจ็ดว่าสั่นว่าสั่น โชคมานกันบอคุณบอกคุณแม่เป็นจังไหนกันแน่นะคะได้เฮกันบอเออแต่ว่าเลขออกกะเว้าถึงเนาะศูนย์เก้าก็งามอยู่นะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่คิดว่าเอ่อออกบอบ่น่าเกลียดคือทุกงวดหะนะเอองวดนี้ส่งงามส่งคืออยู่นะคะกะจังใดกะขอแสดงความยินดีเนาะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่โชคมานนะคะในงวดเมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าสำหรับผู้ใดนะคะที่เอ่อพลาดไปนะคะบ่มานก็บ่เป็นหยังดอกคุณพ่อคุณแม่มันก็มีมานมีบ่มานเป็นเรื่องธรรมดานะคะงวดนี้บ่ได้งวดหน้าก็สู้กันใหม่เอองวดหน้าบ่ได้สู้ใหม่กันอีกนะคะ บ่เซาซื้อจังได้ก็ถืกว่าซั่นพ่อสุระว่าเออ <laughs> จำคำผู้เฒ่านำโชคมาเว้าซั่นดิเออแต่ว่าถ้าเฮาเซาซื้อปุ๊บนี่สิบ่สามารถถืกได้เลยนะคะอ้าวมันก็แม่นหั่นตัวปฏิว่าอีกล่ะเนาะ เปิดงวดใหม่มานะคะคลิปแรกนะคะเซียนสองก็ขออนุญาตนะคะมาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันหน่อยละกันว่างวดที่ผ่านมานะคะมีสำนักไหนเข้าบ้างนะคะแล้วก็สำนักไหนที่พาเราโชคเราหมานนะคะบอกเป็นแนวทางบอกเป็นไกด์ไลน์ให้คุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะได้ติดตามนะคะงวดต่อไปนะคะสิจับตามองแนวทางของผู้ใดเป็นพิเศษเนาะเปิดงวดมากะนี่ละมาสรุปกันก่อนค่ะเว้าถึงนะคะศูนย์เก่าคุณพ่อคุณแม่เบ้า พี่ เอฟ ซี ใจดีเออฟันมาแตะกอนหมู่ตั้งแต่เปิดเอ่อเปิดงวดใหม่มาใหม่ๆเนาะเออเลขออก สองสาม มื้อนี่ล่ะเออหลังจากงวดวันที่สองพฤษภานะคะประมาณ สองสาม มื้อ พี่ เอฟ ซี ใจดีกับฟันมาเลยนะคะมาศูนย์มาสั่นฟันศูนย์มาเออมาศูนย์ฟันศูนย์มาสั่นฟันศูนย์จับคู่มาสี่คู่สี่หางค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะอยู่ใส่หลักเปิดไว้แล้วก็ลืมข้าวศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าว่าสั่นนี่ เข้าเต็มๆนะคะศูนย์ เก้าเต็มๆนะคะเซียนส่องกับบอกอยู่นะคะในคลิปของ พี่ เอฟ ซี ใจดีนี่ล่ะบอกตลอดนะคะว่าถึงแม้ว่านะคะสูตรของพี่เพิ่นนะคะหรือว่าเจ้าของตัวเลขเองเพิ่นจะลงทุนแค่ล่างกะสร้างเฮาเป็นผู้เบิงผู้หาแนวทางอย่าลืมกันไว้นำนะคะหนูก็บอกอยู่เนาะบ่แม่นว่ามันสิเป๊ะได้ตลอดนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเซียนส่องบ่แน่ใจว่ามีผู้โชคหมานนำ พี่ เอฟ ซี ใจดีบ่ได้กันบนได้ติดบนไว้บ่นะคะ พูดถึงแนวทางของ พี่ เอฟ ซี นะคะ เป็นแนวทางที่น่าจับตามองน่าติดตามมากๆ โตเลขไหมาบ่หลายนะคะ แล้วก็เดินดีพอสมควรที่แน่ๆแห้งโตวิ่งนี่คุณพ่อคุณแม่ เข้าดีเป็นตาไนนะคะไผเป็นสายเมื่อยสายแลนจำซื้อนี้ไว้ดีๆ พี่ เอฟ ซี ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ากะผิดสูตรทะละที่จริงแล้วกะผิดสูตรของเพิ่นนะคะ เพิ่นเองกะลงทุนนักล่างนะคะ แต่ว่ากะกันบนไว้อย่างประมาณนี้นะคะ เพราะว่าสูตรของพี่เขานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นล่างเท่านั้นนะคะกะนี่แหละก็มีบางงวดที่มันเล็ดลอดนะคะ มันเกินความคาดหมายว่าสั่นเออว่าแต่เขาว่าแต่มาบ่บนกะล่างกะมาโหลดทันเถาะเออตัวเลขซ้ำหนีนึงเนาะคุณพ่อคุณแม่เส้นสองวันหาติดตามอยู่นะคะ ที่จริงแล้วปล่อยมาแล้วนะคะสำหรับงวดใหม่นะคะ เดี๋ยวสรุปเซตนะคะเส้นซองจะนำเสนอของ พี เอฟ ซี ใจดีล่างอย่างเดียวให้เบิ่งก่อนหมู่เลยแล้วกันนะคะ หรือว่าจังใดหรือใส่หนูอุบอิบไว้ก่อนดีบ่คุณพ่อคุณแม่เออหรือว่าเอ่ออยากได้ไปหรือว่าให้แบบทำใจก่อนเด้อเซียนซองว่าสั่นจักสองสามมือค่อยเอามานำเสนอได้หมดนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะว่าอยากให้เซียนสองรีบเอามานำเสนอไหมเพราะว่าพี่ เอฟ ซี เขาส่งมาให้แล้วนะคะ เพิ่นได้แล้วเพิ่นคำนวณเสร็จแล้วนะส่งมาให้เซียนซองแล้วตัวเลขก็เป็นตะคือเป็นตะมันอีกอยู่ดีคุณบอกคุณแม่อะถ้ายังไงใครอยากได้เร็วนะคะให้คอมเมนต์ไว้นะคะ เอามาเลยเร็วๆว่าสันเอียงก็ได้นะคะให้หนูเข้าใจว่าอ๋อรอพี่ เอฟ ซี ใจดีนะจะได้ฝ่าวมานำเสนอเนาะ อ่ะและกันในส่วนนะคะเลขวิ่งแม่นๆนะคะกับกลับมาเดินกลับมาเข่านะคะ เข้าติดต่อกันสองงวดติดนะคะนี่ให้สามกับสี่มานะคะสามมาอิลินะคะเป็นหลักร้อยเนาะถ้าใครที่เอาไปวิ่งนะคะก็คือสีโชคมานอยู่กับตามต่อกันนะคะสำหรับเลขวิ่งแม่นๆปล่อยมาให้แล้วพร้อมนะคะ รวดเร็วทันใจนะคะเอ่อเลขออกปุ๊บเพิ่นส่งมาให้เส้นสองปั๊บเลย อยากได้ไปถ้าอยากได้ให้คอมเมนต์ว่า รอเลขวิ่งแม่นๆมาจังสี่เออเนาะและกะเลขวิ่งของพ่อศรีสะเกษนะคะ กลับมาเข้ากลับมาปังอีกเหมือนเดิมนะคะ บอกแล้ว เน้นตัวไหนมาตัวนั้นของแท้อีหลีนะคะ นี่ เลขวิ่งพ่อศรีสะเกษวสันบอกว่าเด่นแปดรองหนึ่งนะวสันเดแปดมาล่างนะคะ ในงวดนี้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางที่น่าจับตามองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเข้าเป็นโตที่พ่อเน้นพ่อเด่นมาให้ตลอดนะคะสำหรับเลขวิ่งเนาะ อ่ะตามต่อนะคะ แล้วก็ในส่วนแนวทางเลขดับนะคะบ่ว่าสิเป็นของพ่อเมืองการนี่ พ่อเมืองการเอาอยู่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนำเสนอให้เป็นคลิปถัดไปเนาะได้มาแล้วคือกันสำหรับดับตรงล่างของพ่อเมืองการนะคะพอส่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เลขล่างออกแปดเจ็ดเนาะเออเช็คอีกก่อนเออมันมีแปดเจ็ดเอาอยู่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ของพ่อศรีสะเกษเอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยคุณพ่อคุณแม่คะนี่ อ่าเลขดับล่างของพ่อศรีสะเกษเอาอยู่ทั้งสองสูตรนะคะเลขล่างออกแปดเจ็ดนะคะสิบคู่สิบหางนี้ไม่มีแปดเจ็ดก็แสดงว่าช่วยเราลดต้นทุนได้อีกหนึ่งงวดนะคะนี่อ่าดับล่างพ่อร้อยเอ็ดก็เอาอยู่ดับบนก็เอาอยู่คือกันนะคะเลขบนออกศูนย์เก้าเนาะสิบคู่สิบหางนี่บ่มีศูนย์เก้ากะนั่นละซอยเฮาได้หลายเติบอยู่ดีเซียนส่องว่ามีแต่ตัวงามถ้าตัดออกไปได้นี่กะโอ้ ประหยัดงบได้ไม่น้อยเลยนะคะ มีอย่างไผเขาอีกเลขวิ่งของผู้เฒ่านำโชคกับเขานะคะบอกว่าหกกับเจ็ดต้องมีโพมาเห็นเด้อว่าสั่นเด้เออถ้าหกสิมานี่คือสิไปบนว่าสั่นถ้าเจ็ดนี่สิเป็นลงล่างว่าสั่นปรากฏว่าเลขออกแปดเจ็ดมาของพ่ออีหลีนะคะก็ถือว่าเลขวิ่งค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่พอสมควรนะคะเดี๋ยวพาตามต่อเนาะอ่ามีของใครอีกนะคะ นี่ โอ้ของคุณเคกับเขาตัวนี้อ่ะเซียนโคราชเซียนสองบอกแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนโคราชนะคะจะเข้าเป็นในส่วนศูนย์เก่านะคะเป็นเลขอ่าตัวเน้นพร้อมนะคะนี่ติดศูนย์ว่าสั่นเออเข้าศูนย์เก่าตรงๆนะคะแต่ว่าผิดแผนแน่จักหน่อยนะคะเซียนโคราชเน้นล่างนะคะแต่ว่าศูนย์เก่ามันไปบนเนาะจังไดกะติดตามเบิ่งนะคะแต่ว่าเว้าถึงว่าเลขของเซียนโคราชนี่นะคะถึงแม้ว่าเพิ่นจะแยกบนแยกล่างมานะคะกะเซียนซองก็บอกตลอดว่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะลองเอ่อ เอาไปยิบจับไว้ทั้งเบิดโหลดเพราะว่าเพิ่นให้มาบ่หลายหางนะคะสำหรับเลขของเซียนโคราชนะคะถ้าสิเลือกตามเนาะถ้าสิเลือกตามของเซียนโคราชก็คือเอาเนี่ยเพิ่นจะแยกมาให้กระซ่างแต่เฮาสิบ่แยกค่ะนะเออเฮาสิกันบนกันล่างไว้เลยเพื่อที่ไม่ว่าเซียนโคราชจะบอกว่าล่างมันจะไปบนหรือเซียนโคราชบอกบนมันสิมาล่างกะสร้างให้เฮาได้โชคได้หมานกันทันทีโหลดจังสินะเออเนาะยังไงก็คอยติดตามชมว่างวดนี้นะคะเซียนโคราชจะจับตัวไหนมาให้อีกนะคะก็ตามกันต่อค่ะเนาะสู้ๆค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนซองกับสู้ไปน้ำกันนะคะกะวิเคราะห์พิจารณาเนาะในระหว่างนี้กะอย่า อ่า ชะล่าใจนะคะหนูลงคลิปไปนะคะแฮงต้นงวดนี่ละแฮงต้องฝ่าวเขามาเบิงนะคะเข้ามาดูเข้ามาเก็บสถิติเก็บแนวทางไว้เรื่อยๆนะคะเพื่อโค้งสุดท้ายเข้ามาสรุปกันอีกทีนึงว่าเอ๊ะตั้งแต่ต้นงวดนี่โตใดมาแรงเนาะเออปานนี้โค้งสุดท้ายโตใดมาแรงวิเคราะห์ไต่ตองเบิงเพื่อที่จะได้สรุปได้ว่าตัวไหนเป็นตะพาเฮาโชคเฮาหมานนั่นเองนะคะคลิปนี้ถือเป็นการมาทวนให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะเว้าถึงโอ้ยหนูบอกแล้ว ลืมว่าสิเว้าเรื่องนี้นะคะมีหยังสิเว้าสู่ฟัง คุณพ่อคุณแม่จำได้บ่ที่หนูบอกว่าหนูมีแนวทางที่เพิ่นส่งมาให้ทางไลน์ที่งวดวันที่สองพฤษภานะคะเพิ่นส่งมาให้เพิ่นฟันลางศูนย์อ่างวดนั้นเนาะเพิ่นฟันลางศูนย์เพิ่นจับหาศูนย์มาเลขมันออกศูนย์หกค่ะนะเออแล้วบัดนี้งวดล่าสุดนะคะเพิ่นให้มาอีกนะคะฟันเม็ดเดียวบอกว่าเลขนี่เนี่ยเออ ไปทั้งบนทั้งล่างคือเพิ่นบ่ได้แยกบนแยกล่างมาให้นะแต่ว่าฟันเลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะวิ่งเก้าว่าสั่นหนูไปเบิ่งเมื่อวานนี่นะคะไปเบิ่งในไลน์เก่าที่ว่าเอ่อ มันบ่มีเวลานำเสนอก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเพิ่นเข้าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นให้วิ่งเก้ามานะคะจับคู่ศูนย์เก้ากับแปดเก้าว่าสั่นโอ้ยเข้าคักเข้าแน่เลียอกเลียใจเลยบ่ได้เอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนี่อะงวดนี้บ่พลาดนะคะงวดนี้หนูจะบ่ลืมสิบ่พลาดสิหาเวลาเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเพราะว่าตัวเลขเพิ่นรู้สึกว่ามันน้อยมันน่าสนใจน่าติดตามนะคะเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะคะรอคอยกันด้วยสักนิดนึงเพิ่นยังบ่ส่งมานะคะเดี๋ยวเพิ่นได้ปึ๊บปั๊บเดี๋ยวเพิ่นสิส่งมาให้เซียนส่องดอกเออถ้าจอบเอาคุณพ่อคุณแม่งวดนี้เฮาสิต้องได้เฮกันแน่นอนนะคะเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วนะคะมาสรุปมาบอกสู่กันฟัง คลิปหน้านะคะไปตามต่อกันนะคะมีแนวทางอีกอย่างที่เซียนซองจะลงในมือนี้นะคะก็คือเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะจัดให้วันนี้นะคะไม่ต้องรอนานเลยจวดจ้าดได้เลยเนาะเอาไปประกอบการตัดสินใจในการหยิบจับลอตเตอรี่นะคะแล้วก็แนวทางพ่อศรีสะเกษก็ให้มาแล้วนะคะเลขวิ่งแม่นๆก็ให้มาแล้วนะคะพ่อร้อยเอ็ดก็ส่งมาแล้วสำหรับเลขดับล่างนะคะคอยติดตามได้เลยแล้วก็ที่สำคัญพี่ เอฟ ซี ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะฟันมาให้แล้วคุณพ่อคุณแม่ม้วนเดียวจบไปเลยมาสั่นพี่คุณว่าปล่อยก่อนมูนะคะบอต้องล่อบอต้องลี่บอต้องล่านะ <laughs> โอเคนะคะจังใดคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวจังใดเข้าไว้พอกันคลิปหน้าเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะขอบคุณค่ะ